Pinkfong friends, come here! Microphone, check it out. Check, check, check it out. Music, check it out. Check, check, check it out. Let's sing, sing, sing with joy. Hey, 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 Pinkfong. Let's dance, dance, dance with joy. Yay, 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 Pinkfong. La la la, sing out loud, dance to the beat. Pinkfong friends come together. Pinkfong, Pinkfong, yay, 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 yay. Tiara and necklace, twinkle, twinkle, twinkle. Hey, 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 Pinkfong. Lovely tail, wiggle, wiggle, wiggle.
Tail.
Yay, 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 Pinkfong.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์ในกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมของเราในวันนี้มีชื่อว่าตุ๊กตาล้มลุกค่ะ เด็กๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่าตุ๊กตาล้มลุกนั้นทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆยืนตัวตรง จากนั้นนำมือทั้งสองข้างจับไปที่เอว แล้วกางขาทั้งสองข้างออกเพียงเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆโน้มตัวไปข้างหน้า แล้วนำมือทั้งสองข้างจับไปที่ข้อเท้าแบบนี้ค่ะ เด็กๆพอที่จะทำกันได้แล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆทำได้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำท่าตุ๊กตาล้มลุกตามจำนวนกันนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเมย์เลยนะคะ เราจะทำทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองทำท่าตุ๊กตาล้มลุกประกอบเพลงกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับท่าตุ๊กตาล้มลุกของคุณครูเมย์ เด็กๆสนุกกันใช่ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำท่าตุ๊กตาล้มลุกได้แล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้เพื่อนๆและคุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ